ไปนะคะ ไปไม่ได้ฝนตกเนี่ยมันเปียกตรงนั้นน่ะมันมีหนอน
เอาเฮ็ดออกมาหน่อยเอาเฮ็ดออกมา
มันมีหนอนอยู่นั่น
เสียงมันยังเฮ็ดออกไปดีแค่ผมมันกินจังไหนกว่า
ค่ะมันเขาอยู่เหนือที่ห้างอ่ะ
เรียนนั่นนั่งขาดมันก็ต้อง โดนอันบักอัน เออซี่ซี่เรามันถือแดดมันก็เปียออกคือเก่า แต่ว่าแต่ว่าดีก็ว่าเฮ็ดอยู่
เพชรเลิศ มันไปซื้อน้ำมาให้มันมาซื้อเลยใส่
เขามาแม่แม่แม่
เข้ามาเข้ามายายแมวเข้ามา เข้ามายาย สวัสดีค่ะ ขนมเส้นน้ำยามาส่งมียายหนู
กินนมหมดแล้วเหรอ อ๋อน้องพลอย
โอ้ยหลายเห็นน้องขนมสิน
อันละโลนี่แหละแม่แต่มันเหนียวนะ
นี่แหละเขา
เอาไปให้ยายแมวอ่ะ
ไม่แต่สุด
มันน่าจะเปรี้ยวนะให้ยายแมวด้วยลูกอ่ะให้ยายแมว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณว้ายหล่นเลย
ขอบคุณนะคะเห็นไหมเนี่ย
ข้าวนมสิน
หอมหน่อย
ก็ข้าว
<laughs> หอมหน่อยหอมหน่อยลูกหอมหน่อยเออหอมให้ยายหอมหน่อย <laughs>
การเนื้อบน
เอาอะไรอะไรเหรอลูกโอ้ โอ้เอาขนมจีนให้ยายโอ้
ขอบคุณนะคะ
ย เออ เออพอกินด้วยไหมพอกินด้วยไหม
เป็นไปสุ่มด้วย
ส้มจังไหนขนมเส้นแซ่บก็ดอกโอบักส้ม
ขอบคุณนะคะ
มันไม่ส้มนะแม่ลองลองเปิดปาดดูมันเป็นพันธุ์อันนี้ซื้อ
ไม่แกะลูกยังไม่แกะ
โอ้ยแกกางเกงทำไมแกล้งเกงทำไม
ดึงแกง
มันเจ็บไหนมันแสบ
ดึงแกงหน่อยมา ดึงแกงหน่อย
มันแสบค่อยเอายาใส่ให้ มันแสบ
เดี๋ยวมาครับ
มดแดงกัด มดแดงกัดมดแดงกัด
มามายายเป่าให้ยายเป่าให้
มดแดงกัดมันไม่เกะแดง
มดแดงกัด เอากางเกงขึ้นหน่อย
มดแดงไงกัด
เดี๋ยวนี้ยายเป่าให้ยายเป่าให้ หายยัง
แกะมันเพื่อเนาะ
หายยัง
แกให้เขาแน่แมว
ไม่หาย
เพราะ
แกน่ะแม่แกนี่ไงแกขนมไง เขาสิกินไง
เหนื่อยแล้วหมดแรง เหนื่อยแล้วหมดแรงหมดแรง หมดแรงแล้วหมดแรงแล้วเอายายเป่า
เดี๋ยวกันลูกแล้วกัน ใจเย็น
ว้าวว้าวว้าว เอาแป้งมาใส่เอาแป้งมาใส่ยายแป้งให้ยายแป้งแป้งทวดอยู่ไหนแป้ง
นั่นน่ะแป้งเสียบ
แกะให้เลยยายมันจะกินอยู่หรอกมันให้มันถ้าถามกินนะให้กินอยู่
เดี๋ยวแม่หนูดึงลิ้นมันมาออกมาออกอย่างนี้
อืม
แกะเท่านั้นแล้วหลายแกะอันเดียวแกะอันเดียว
ขนมเส้นสิบโลหวานนี่ให้ว่ากินกินไปสองสามโลนึงเอา แล้วเจ็ดโลคนหลายๆเอา หมูข่อยสามคนก็กินโลเดียวไหม โลเดียวบ่หมด
อันผู้ใด ผู้ใดไปนะมันน้องแอนมัน
ไผไปแม่ ไผไปยัง
อันไอ้จวงนี้เหรอเนี่ย นี่
ไอ้จวงบ่ได้ไปไอ้จวงพักงานไอ้จวงพักผ่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เย่
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้ไม่แกะแล้วลูกแกะอันนี้น้องน้ำพลอย
ออกมันก็โดนมันนี่ก็ได้
แกะอันเดียวก็พอลูก
อยากช่วยก่อน
แกะอันเดียวลูกแกะอันเดียวกับยายน่ะกินกับยายแมวน่ะนั่นน่ะ
อันนี้แกะอันนี้นะ
เราอยากได้เด็ก
ไม่แกะลูกอันนี้ก่อนนะคะ
เอามา
เออก็กินอันนี้ก่อน ให้ก่อน
เพชรอย่าเล่นเพชร
อย่าอย่าไปนะ
อย่าเล่นนะ
เอาไปเลย อะไรมา อะไรมา อย่าดีกว่านะ
เอาลูกหลานเนี่ย
อย่าดีกว่า
อืมเพชรว่ะพลอยว่ะ
คือหมา หมา
ต้องกิน
หมาหน่อย
ขนมเส้นเหนียวคืออย่างนี้ เหนียวคือน้ำยา
มาแก
หมา หมาพลอย
โอ้ย
หมาน้อย หมาน้อยคาบบางอย่างนั่นคาบขนมสิ
แล้วไม่กินเหรอ
มาหน่อย
หมาหน่อยไปแล้วคานไปแล้ว
หมาน้อยคาบขนม
หมาตัวนี้ไปแล้ว
อุ้ย
เจ็บ
แก้มด้วย
ยัง
จิกลูกคางด้วย อุ้ย
ช่วยดู
ทวดดูทวด
หมาน้อย
ทวดดูหมา เออเฮ
เก่งจังเลยห้มาตัวนี้
ย เออเฮ
แล้วแล้วดู
้ ย มาหาทวดจ้ะเออดู
ห้อง
ห้อง <laughs> หมาเห่าห้องยาย
หมาหอน
หมาเห่าห้อง
นะ
ห้องห้องห้อง
หมาที่เล่นด้วยวันนี้ หมาที่เล่นขนมเสียนด้วยวัน
บ้านบ้านทวด อยู่ข้างใน
เปรี้ยวไหม
ผู้มีผู้ใดนอนเตียงอ่ะน้องบีมเตะ
บ่มีแล้ว
เอาทำไมไม่ขึ้นนอนข้างเตียงอ่ะ
เอาไปยังเส้นเด้อ
ใครต้องนอนเดียว
เนี่ยถ่ายรูปยังไงยายไลฟ์สดอยู่ ยายไลฟ์สดอยู่ถ่ายรูปไม่ได้ โอ้นี่มัน อันนี้มัน เออทางนี้ยังแก่ง